ว่าพี่ว่าเราชนะขาดลอยแล้วแหละ แต่ละคนกระจอกทั้งนั้น คนหนึ่งก็พนักงานหัวโบราณ ส่วนอีกคนก็ป้าบ้านนอก
60 ล้านจ้ะ
60 ล้านค่ะ
นี่ป้าเล่นอะไรของป้าเนี่ย
น้องดาววีคิดสมาย
เอะอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ ใช่ที่นี่หรือเปล่านะ
ขอโทษนะคะป้า ป้ามาหาใครเหรอคะ
อ๋อ ป้ามางานประมูลนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าใช่ที่นี่หรือเปล่า
ใช่ค่ะป้า ที่นี่แหละค่ะ เชิญด้านในได้เลยนะคะ งานใกล้จะเริ่มแล้ว เดี๋ยวหนูพาเข้าไปค่ะ
ใจจ้ะ
เร็วๆสิวะงานใกล้จะเริ่มแล้ว
รู้แล้วนะรีบอยู่เนี่ย ที่นี่น่ะเหรอพี่เช็ค
ใช่ที่นี่แหละ
นี่พี่เช็ค เราต้องประมูลหุ้นบริษัทนี้มาให้ได้นะ วาคิดคำนวณไว้แล้ว อีก 5 ปี หุ้นบริษัทนี้จะพุ่งขึ้นเป็น2 เท่าแน่นอน
โห2 เท่า แบบนี้เราต้องซื้อไว้ขายเก็งกำไร แบบนี้เราก็จะรวยแบบไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะวะ
อยู่แล้วล่ะพี่เช็ค เชื่อฝีปากวาได้เลย
ป่ะเรารีบเข้าไปข้างในกันเถอะ
ไปพี่เช็ค
คนพวกนี้ไม่ได้อยากได้หุ้นบริษัทไปพัฒนาหรอเนี่ย คิดแต่จะหวังหาผลประโยชน์กันจัง
สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนคงทราบดีแล้วนะคะ ที่เราจัดการประมูลหุ้นในครั้งนี้ เพราะคุณออมและครอบครัวจะย้ายไปเปิดบริษัทที่ต่างประเทศ จึงไม่สามารถดูแลบริษัทนี้ต่อได้ ท่านเลยตัดสินใจเปิดประมูลหาคนมาพัฒนาบริษัทต่อค่ะ
พัฒนาอะไรของมัน
นั่นน่ะสิพี่เช็ค ใครทำแบบนั้นก็ไม่มีสมองแล้ว
ขอโทษนะคะ ทำไมพวกคุณถึงพูดอย่างนั้นล่ะคะ ในสัญญาการซื้อขายเขาก็ระบุไว้ชัดเจน ว่าห้ามนำไปขายต่อ
แล้วเธอมายุ่งอะไรด้วย สภาพ
ว่าพี่ว่าเราชนะขาดลอยแล้วแหละ แต่ละคนกระจอกทั้งนั้น คนหนึ่งก็พนักงานหัวโบราณ ส่วนอีกคนก็ป้าบ้านนอก
นี่คุณทำไมพวกคุณพูดอย่างนั้นล่ะ
แล้วทำไมพวกฉันจะพูดไม่ได้
เอาละค่ะเอาละค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เรามาเริ่มประมูลกันเลยดีกว่าค่ะ หุ้นของบริษัท LKT จะเปิดประมูลที่ 10 ล้านบาทค่ะ
15 ล้านจ้ะ
15 ล้านค่ะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
30 ล้านค่ะ
โห 30 ล้าน เพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยนะคะเนี่ย แค่เริ่มก็ดุเดือดแล้ว 30 ล้านครั้งที่ 1 30 ล้านครั้งที่ 2
ว่าไง ไม่สู้ต่อเหรอ
35 ล้านจ้ะ
50 ล้านค่ะ ดูสิ มันจะมีปัญญาไหม
พี่ว่าคนกระจอกอย่างพวกมันไม่มีปัญญาหรอก
60 ล้านจ้ะ
60 ล้านค่ะ
นี่ป้าเล่นอะไรของป้าเนี่ย
อย่ามาก่อกวนนะ สภาพอย่างป้าจะเอาเงินมาจากไหนต้อง60 ล้าน
ป้าพอมีเงินเก็บอยู่ ป้ามีจ่ายจริงๆนะ
อย่ามาโกหก
กรุณาอยู่ในความสงบด้วยนะคะ เรามาประมูลกันต่อเถอะค่ะ
เอายังไงดีพี่เช็ค
เทให้หมดหน้าตักเลยว่า มันคงไม่มีเงินสู้เราแล้วแหละ
ได้เลยพี่เช็ค 70 ล้าน
เหวอเลยดิ
70 ล้านครั้งที่ 1 มีใครจะสู้อีกไหมคะ ถ้าไม่มีขออนุญาตนับต่อนะคะ 70 ล้านครั้งที่ 2 70 ล้านครั้งที่
100 ล้านค่ะ
100 ล้าน
100 ล้าน
100 ล้านครั้งที่ 1 100 ล้านครั้งที่ 2 100 ล้านครั้งที่ 3 ปิดการประมูลค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณลูกหมูด้วยนะคะ
ยินดีด้วยจ้ะ
ขอบคุณนะคะคุณป้า คุณทำอะไรของคุณเนี่ยคะ
แกจะประมูลไปทำไม มีเงินหรือไง ยกเลิกเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่คุณแพ้แล้วอย่าพานสิคะ
ใช่ค่ะ ทำไมต้องทำกิริยาแย่ๆแบบนี้ด้วย
ยีแม่บ้าน ไม่ต้องเสนอหน้ามายุ่งเดี๋ยวเจอดีหรอก
คุณวาคะ คุณบีมเขาไม่ใช่แม่บ้านค่ะ
ไม่ใช่แม่บ้าน แล้วจะเป็นใครคะ
เขาเป็นเลขาของท่านประธานค่ะ
สวยแล้วไหมล่ะเยวา
พวกเราขอโทษที่เสียมารยาทนะคะ
ขอโทษครับ
พวกคุณไม่ได้หุ้นก็ดีแล้วค่ะ เพราะพวกคุณไม่เหมาะสม ท่านประธานคะ ทำไมท่านประธานถึงประมูลหุ้นเก็บไว้เองล่ะคะ
เพราะฉันจะเก็บไว้ให้คนที่เหมาะสมยังไงล่ะ
ท่านประธาน
เชิญพวกคุณสองคนกลับไปได้แล้วค่ะ หมดธุระของพวกคุณแล้ว
ทำไงดีอะพี่เชฟ
ก็กลับสิเขาไล่ขนาดนี้แล้วจะอยู่ทำไมเรา
เว้ยหุ่นก็ไม่ได้แถมยังหน้าแตกอีก
ไปเร็ว
เว้ยรู้แล้ว
นี่หนูเป็นลูกของพี่เสิร์ชเหรอจ๊ะป้าไม่เคยเห็นเลยเคยเห็นแต่หนูออม
ใช่ค่ะ ว่าแต่คุณป้ารู้จักกับพ่อหนูด้วยเหรอคะ
รู้สิจ๊ะป้าเคยทำงานกับพ่อของหนูป้าเห็นว่าบริษัทนี้จะขายหุ้นก็เลยจะซื้อเก็บไว้นะจ๊ะ
อืม ดีเลยค่ะคุณป้า ถ้าอย่างนั้นหนูขายให้คุณป้าเลยค่ะ
ฮะจริงเหรอ แต่ตั้ง100 ล้านป้าไม่มีเงินซื้อหรอกจ้ะ
ใครบอกว่าหนูจะขายป้า100 ล้านล่ะคะ หนูจะขายป้าในราคาที่ป้าเริ่มประมูลค่ะ
15 ล้านนะคะคุณป้า
ฮะจริงเหรอหนูขอบคุณมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเชื่อมั่นนะคะ ว่าคุณป้าจะดูแลบริษัทนี้เป็นอย่างดี หนูฝากด้วยนะคะ
จ้าป้าจะทำให้ดีที่สุดเลย
เอาตัวสกปรกออกไปจากโรงแรมนี้ เพราะเดี๋ยวลูกค้าเขาจะกินข้าวไม่ลง ถ้าลงมาแล้วยังเจออยู่นะ โดน
พอดีผมมีบัตรสมนาคุณ ทานอาหารในนี้ฟรี
ฟรีเหรอเสิร์ชไม่ได้หลอกพวกเราใช่ไหมฉันไม่มีเงินจ่ายนะจะบอกให้ เร็วลูกเร็ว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 โอ้ยมาตกอะไรเอาตอนนี้เนี่ยยังกวาดถนนไม่เสร็จเลย
แม่แล้วรถเข็นกับถุงขยะล่ะ
ช่างมันเถอะลูกเดี๋ยวค่อยออกไปเก็บสุขภาพเราสำคัญกว่าลูก
ค่ะแม่ แล้วนี่เราไม่เกะกะหน้าโรงแรมเขาเหรอคะ
ไม่น่านะลูกเราแค่หลบฝนแป๊บเดียวเขาคงไม่ว่าอะไรหรอก
ค่ะแม่
คนกวาดถนนเหรอ
ค่ะเรากวาดถนนอยู่เส้นนี้แหละค่ะ
แล้วเข้ามาทำอะไรในนี้
อ๋อพอดีฝนมันตกก็เลยขอเข้ามาหลบฝนนะคะ
ออกไป ออกไปจากหน้าโรงแรมเดี๋ยวนี้ เกะกะ
เอ๊ะ เขามีเรื่องอะไรกันน่ะ
ขอโทษนะคะคุณเป็นพนักงานที่นี่เหรอคะ
ตอนนี้ยัง แต่อีกเดี๋ยว ฉันก็เป็นพนักงานที่นี่ เพราะพี่ชายฉันกำลังจะฝากงานให้ ออกไป
หนูพวกเราเป็นพนักงานทำความสะอาดทำไมไร้น้ำใจกับพวกเราแบบนี้ล่ะ
ใช่ ฉันไร้น้ำใจ ถูก พวกเธอเป็นคนทำความสะอาด
เอ๊ะ หน้าตาคล้ายๆพี่จุ๋ม
แต่ตัวพวกเธอมันสกปรก
ในสังคมยังมีคนแบบนี้อีกเหรอเนี่ย
5 นาที
คะ
ฉันให้เวลาพวกเธอ5 นาที เอาตัวสกปรกออกไปจากโรงแรมนี้ เพราะเดี๋ยวลูกค้าเขาจะกินข้าวไม่ลง ถ้าลงมาแล้วยังเจออยู่นะ โดน
แม่ ไปกันเถอะฝนซาแล้ว
ไปลูก
พี่จุ๋ม ผมเสิร์ชเด็กวัดที่อยู่ข้างบ้านพี่จุ๋มไง
ไอ้เสิร์ชเป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับ แล้วพี่จุ๋มสบายดีไหมครับ
สบายดีดีใจที่ได้เจอ
ครับพี่จุ๋ม
แม่ ใครเหรอ
นะเสิร์ชเพื่อนที่บ้านเก่า
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
เออเสิร์ชหลวงพ่อท่านเป็นยังไงบ้าง
หลวงพ่อท่านมรณภาพไปนานแล้วครับพี่จุ๋ม
เออไม่เป็นไรเนาะ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ
จริงๆเลยขายหน้านะเสิร์ชเขาไหมล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่จุ๋ม หนูหิวข้าวเหรอลูก
ค่ะ พอดีฝนตกหนูยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
แล้วทำไมหนูไม่ไปสั่งข้าวกินในโรงแรมล่ะลูก
โอ้ยเสิร์ชแค่มาหลบฝนเนี่ยเขายังไล่เหมือนหมูเหมือนหมาเลย
วาสนาอย่างพวกเรา คงไม่ได้ไปนั่งกินอาหารหรูๆในนี้หรอกค่ะ
เสิร์ชไว้เจอกันวันหลังนะเฟิร์นไปทำงานกันต่อลูก
เดี๋ยวนะครับพี่จุ๋ม
อะไรเดี๋ยวฉันกวาดถนนไม่เสร็จจะไม่ได้กลับบ้านนะ
พอดีผมมีบัตรสมนาคุณทานอาหารในนี้ฟรี พี่จุ๋มสนใจไหมครับ
ฟรีเหรอ
ใช่ครับพี่จุ๋ม
เอาไหมลูกเฟิร์น
ก็ได้ค่ะ
โอ้ยวาสนาของเราเนอะ
ใช่ค่ะแม่
ไม่เป็นไร ที่นี่ขาดคนอยู่พอดี มาช่วยกันทำงาน ช่วยกันดูแลลูกค้า เพื่อพัฒนาโรงแรมเราให้ดียิ่งขึ้น
ขอบคุณอีกครั้งค่ะผู้จัดการที่รับหนูเข้ามาทำงาน
จ้า เออ แล้วนี่เธอพร้อมเริ่มงานวันนี้ได้เลยไหม
วันนี้เลยค่ะผู้จัดการ
พอดีเลย วันนี้ท่านประธานจะเข้าโรงแรมเรา พวกเธอช่วยไปต้อนรับให้หน่อยสิ
ท่านประธาน
เดี๋ยวฉันประชุมเสร็จ ฉันจะรีบไปหาท่าน ทำได้ไหม
ได้ครับได้ครับผู้จัดการ
พี่เช็คพี่เช็คหน้าตาท่านประธานเป็นไงเหรอ
ไม่รู้ฉันเพิ่งมาทำงานได้สัปดาห์เดียวไม่เคยเห็นท่านหรอก
อ้าว แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าหน้าตาท่านประธานเป็นยังไง
โอ้ยทำไมไม่ได้ความฉลาดของฉันมาสักนิดเลยนะท่านประธานท่านก็ต้องแต่งตัวดีใส่สูทผูกเนคไทไม่แต่งตัวกิ๊กก๊อกเหมือนพวกเราหรอกไปเร็ว
เดี๋ยวพี่เช็ค
อะไรอีกล่ะบีม
เมื่อเช้าที่หนูมาหนูเจอคนกวาดถนนยืนเกะกะอยู่ที่หน้าประตูโรงแรมเนื้อตัวสกปรกมากเลยนะพี่เช็ค
ฮะคนกวาดถนน ไหนยายบีมไม่เห็นมีสักคน
เมื่อกี้ยังหลบฝนอยู่ตรงนี้อยู่เลย
สงสัยไปแล้วมั้ง
พี่เช็ค ไม้กวาดยังอยู่ ตัวมันน่าจะอยู่แถวนี้
สงสัยลืมไว้หรือเปล่าไปเถอะเดี๋ยวท่านประธานมาแล้วไม่เจอใครจะมีปัญหายิ่งกว่านี้
หุยแม่ข้าวผัดปูปลาราดพริกต้มยำก็น่ากินอ่ะแม่
เสิร์ชไม่ได้หลอกพวกเราใช่ไหมฉันไม่มีเงินจ่ายนะจะบอกให้
ไม่ได้หลอกครับพี่จุ๋ม อ่ะลูกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่จุ๋มตักกินได้เลยนะ ถ้าไม่พอก็สั่งเพิ่มได้นะพี่จุ๋ม
โอ้ยพอ
นี่จ้ะแม่
ขอบใจลูก พี่จุ๋มนี่เก่งนะครับ กวาดถนนส่งลูกเรียนปริญญาตรีได้
ก็ได้สวัสดิการของคนกวาดถนนนี่แหละลูกถึงได้เรียนฟรี
ครับ แล้วนี่หนูมากวาดถนนได้ยังไงล่ะลูก เรียนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ค่ะหนูเลิกเรียนเสร็จหนูก็เลยมาช่วยแม่นะคะจะได้เสร็จไว
ดีแล้วล่ะลูก จำไว้นะ ความกตัญญูจะทำให้เราไม่มีวันตกอับ
ๆค่ะน้าเสิร์ช แม่ปลาอร่อย
ขอบใจจ้ะ
คนกวาดถนน
นี่
อะไรกันคะ
ใครสั่งให้พวกแกเข้ามานั่งกินข้าวในโรงแรมฮะ
ทำไม ลูกค้าจะเข้ามานั่งทานข้าวไม่ได้เหรอ
ฮะ อะไรนะ ใช้คำว่าลูกค้าเหรอ ถ้าเป็นลูกค้าจริงๆ ฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่สภาพแบบนี้ จะมีเงินจ่ายค่าข้าวหรือไง
อาหารมื้อนี้เราไม่ต้องจ่ายนะคะมีบัตรสมนาคุณกินฟรีค่ะ
กินฟรี
กิน
พวกแกใช้สิทธิ์อะไรในการกินฟรี
เสิร์ช
สิทธิ์ในการเป็นประธานของโรงแรมนี้
ประธานโรงแรม
ประธานโรงแรม
เสิร์ช
น้าเสิร์ช
ท่านประธาน <laughs> บีมถ้าลุงเขาเป็นท่านประธานพี่ก็คงเป็นเจ้าของสายการบินแหละวะ
เออจริงด้วยพี่เช็ค ไม่เตรียมตัวจริงๆเลยลุง
หยุดนะ อย่าเสียมารยาทกับท่านประธานเด็ดขาด
อะไรนะครับผู้จัดการ
ท่านผู้นี้ที่เธอกำลังดูถูกอยู่ คือท่านประธานโรงแรมเรา
ท่านประธาน
สองคนนี้เขาเป็นพนักงานเราเหรอ
เป็นพนักงานใหม่ เพิ่งทำงานได้7 วันค่ะท่าน
ก็ไม่ต้องให้เขาอยู่ต่อ เอาออกไป
ท่านประธานผมขอโทษครับท่าน
พี่เช็ค
และอีกคนหนึ่งล่ะ
เพิ่งทำงานวันนี้วันแรกค่ะ
เพิ่งทำงานวันนี้วันแรก
ค่ะท่าน
ไล่ออกไปทั้งคู่เลยนะ พนักงานที่มีจิตใจต่ำตมแบบนี้ อย่าเอาไว้
ค่ะท่าน
ท่านประธานคะ หนูขอโทษค่ะ
ใช่ครับผมขอโทษครับ อย่าทำแบบนี้เลยนะครับ
ให้อภัยพวกเราเถอะนะคะท่านประธาน
ใช่ครับ ให้โอกาสพวกเรานะครับ ครอบครัวพวกเรากำลังเดือดร้อน
นะคะท่านประธาน
ดีแล้วนะ ความดีมันทำไม่ยากหรอก แต่คนเลวไม่ชอบทำกัน
หัดทำซะบ้างเถอะสังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น